สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้หนูจะมาเล่นรูบิกโชว์แบบเต็มลูกเลยนะคะ รูบิกจะมีอยู่สามประเภทคือ ประเภทที่หมุนได้ลื่นมาก ลื่นมาก ทดสอบว่ารูบิกดีคือหมุนแบบนี้มานิดนึงแล้ว พอทำอย่างนี้มันจะกลับมาให้ แต่ประเภทที่ไม่ดีคือ พอหมุนอย่างนี้แล้วมันจะกลับไม่ได้ค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นลูกนี้กันนะคะ เรามั่วมาเต็มที่เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเล่นกันนะคะ อย่างแรกเดี๋ยวเราเอาขาวนะคะ มาล้อมเหลืองให้เป็นเครื่องหมายบวกอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ นี่นะคะ อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะคะ คลิปนี้อย่าเพิ่งถอดใจดูนะคะ เพราะว่าอาจอันนี้ก็แบบไม่ได้เล่นมานานนะคะ เพิ่งมาเล่นอีกรอบหนึ่งนะคะ พอเราได้ขาวล้อมเหลืองอย่างนี้นะคะ เป็นเครื่องหมายบวก ไม่ต้องสนใจชิ้นนอกพวกนี้นะคะ ถ้ามันได้ตรงนี้ด้วยก็ไม่ต้องสนใจนะคะ ดูตรงนี้ค่ะ ใต้สีขาวตรงนี้เป็นสีน้ำเงินถูกไหมคะ นี่เราก็หมุนไปที่แกนสีน้ำเงินอย่างนี้เลยค่ะ ให้มันตรงสีกันนะคะ พอตรงสีแล้วหมุนไป ด้านนี้นะคะ สองรอบนะคะ แล้วก็ทำแบบนี้ทุกด้านเลยนะคะ สองรอบ สองรอบ แล้วก็ สองรอบ พอเสร็จแล้วนะคะ หันไปดูที่ก้นค่ะ จะได้สีขาวบนเครื่องหมายบวกนะคะ ถ้าได้จุดอื่นด้วยไม่ต้องซีเรียสนะคะ ขอให้ได้แค่เครื่องหมายบวกเป็นหลักค่ะ นะคะ ถ้ากรณีที่มันอยู่ข้างบน แล้วเราก็ดูว่าติดกับสีอะไร และหมุนสีนั้นไปให้ตรงกับแกนของตัวเอง และดูว่าสีขาวอยู่ด้านซ้ายหรือด้านขวา อ่ะ สีขาวอยู่ด้านขวาค่ะ ให้เราหมุนขึ้น หมุนไปด้านนี้หนึ่งที และหมุนลงนะคะ เราก็จะได้สีขาวเพิ่มมาช่องนึงแล้วค่ะ แล้วก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ อย่างนี้นะคะ กรณีที่สีขาวอยู่ด้านล่างเนี่ย เราจะหมุนขึ้นหนึ่งที แล้วก็หมุนไปด้าน แต่ด้านหนึ่งหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็ลงนะคะ ถ้ามันเจออีกเดี๋ยวเราค่อยจัดการนะคะ พออยู่ด้านบนแล้ว มองกับจุดที่ตรงกับ ที่มันยังไม่เป็นสีขาวอะค่ะ เสร็จแล้วก็หมุนขึ้น แล้วก็หมุนไปด้านนี้สองที มันก็จะลงมาข้างล่างนะคะ ก็หมุนตามแกนเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ทำแบบนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ ใครทำถูกต้องนะคะ บรรทัดที่หนึ่งจะเต็มหมดเลยนะคะ เห็นไหมคะ สังเกตนะ ว่าบรรทัดที่หนึ่งจะเต็ม เดี๋ยวต่อไปมาจัดการบรรทัดที่สองกันค่ะ ดูนะคะ ว่าตรงเครื่องหมายบวกตรงเนี้ย เราจะดูแค่สีตัวนี้นะคะ ตัวนี้มันติดกับสีอะไรคะ สีเขียว หมุนไปให้ตรงกับแกนตัวเอง พอตรงแล้วดูสีส้มค่ะ สีส้มอยู่ด้านซ้ายหรือขวาคะ อันนี้ เราก็ดูว่าสีบนนี้ตรงกับด้านซ้ายหรือขวา มันจะมีแค่ซ้ายขวานะคะ จะไม่มีด้านหลังนะคะ ก็ดูมันตรง อันนี้อยู่ด้านขวานะคะ แล้วก็จะหมุนหลบค่ะ แล้วก็ขึ้นนี้นะคะ แล้วก็ลงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะติดกับสีส้มก็สูตรสีขาวเลยค่ะ นะคะ เราได้ชิ้นนี้เพิ่มมาแล้วนะคะ เดี๋ยวอันนี้เราอธิบายแล้วนะคะ แต่ในกรณีที่สังเกตเห็นไหมคะ มันติดกับสีเหลือง สมมุติมันติดกับสีเหลืองหมดเลยนะคะ ให้ขวาขึ้น บนซ้ายและขวาลงนะคะ จะเป็นสีขาวและใช้สูตรขาวนะคะ แต่ถ้าเรายังไม่เจอก็ไม่ต้องทำนะคะ หมุนหลบแล้วก็ขึ้นลงนะคะ แล้วก็ต้องทำอย่างนี้ให้ตรงนะคะ อ่า ในกรณีนี้เราเจอแล้วค่ะ กรณีที่ติดเหลืองทุกอันเลยนะคะ ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลง แล้วก็สูตรขาวค่ะ เห็นไหมคะ มันจะมีจุดที่ว่างให้เราทำต่อแล้วค่ะ ประมาณนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะง่ายๆนะคะ แต่พอเริ่มไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะเริ่มงงๆสูตรนิดหน่อยนะคะ พอเราได้บรรทัดสองเต็มหมดแล้ว เราต้องการให้สีเหลืองข้างบนเนี่ยเป็นเครื่องหมายบวกนะคะ คราวนี้เราอย่างที่หนึ่งนี่นะคะ เดี๋ยวหยิบสมุดให้ดูค่ะ อย่างที่หนึ่งนะคะ ที่เราจะต้องเจอคือ ลักษณะหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ หาตัวนี้ให้เจอค่ะ เป็นตัว L อย่างนี้นะคะ อย่างที่สองต้องเจอแนวตรงๆ อย่างที่สามจะเจอเครื่องหมายบวก หรือถ้าบางคนอาจจะเจอรูปอื่น เดี๋ยวว่ากันนะคะ โอเค เดี๋ยวเรา โอเค เดี๋ยวเราวิธีทำให้เจอเครื่องหมายบวกนะคะ และเครื่องหมายแบบนี้นะคะ ตอนนี้เราเจอ L ใช่ไหมคะ แล้วก็หมุนไปด้าน เออ เอาหน้าในหน้าหนึ่งนะคะ หมุน หมุนหน้าขวาค่ะ นี่นะคะ ถ้าหมุนนี้ไปซ้าย หมุนนี้มาขวา มาขวานะคะ อันนี้นะคะ ใครไม่ทันนะคะ สามารถถ่ายไว้สูตรนี้นะคะ เดี๋ยวลอง ลองถ่ายทั้งหน้านี้ไว้เลยก็ได้นะคะ เพราะอันนี้จะเป็นสูตรหมดเลย แต่อันนี้ อันนี้ไม่ต้องถ่ายนะคะ อันนี้สูตรเหลืองบวก อันนี้จะชัวร์กว่านะคะ โอเค เรามาเข้าเรื่องค่ะ หมุนหน้าขวา ปิดสมุด โปรโปรค่ะ หมุนหน้าขวา ขวาขึ้น ปัดบนซ้าย และอันนี้ขวาลงนะคะ แล้วก็หมุนขวานะคะ ได้เห็นตรงนี้ไหมคะ หมุนซ้ายกลับมาเห็นไหมคะ เราจะได้ในลักษณะตรงๆนะคะ แล้วก็ใช้ด้านใดก็ได้นะคะ หมุนสูตรเดิมเลยค่ะ ในกรณีที่มันไม่ได้เครื่องหมายบวกนะคะ หรือไปได้รูปทรงอื่นแทนนะคะ ก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้เครื่องหมายบวกตามที่เราต้องการนะคะ อันนั้นคือโกของเรา เราต้องการแบบนั้นใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนนี้เราได้แค่แบบนี้นะคะ ถ้าดีที่สุดคือหาด้านที่จะมีสีเหลืองสองอันแบบนี้ค่ะ เพราะเคยลองทำแล้วมันสำเร็จตลอดเลยค่ะ เดี๋ยวเราลองดูว่าในนี้มันจะสำเร็จไหม บอกแล้วค่ะมันจะสำเร็จเป็นเครื่องหมายบวกนะคะ ในกรณีที่บางคนได้สัตว์นะคะ เป็นสัตว์ที่มีชื่อว่าปลานะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะหันหัวปลามาอย่างนี้นะคะ ให้มันชี้มาด้านซ้ายอย่างนี้นะคะ แล้วเห็นสีเหลืองตรงนี้ไหมคะ สูตรปลาค่ะ นี่นะคะ จำดีๆนะคะ ไอขออนุญาตไม่พูดนะคะ มันเดี๋ยวมันจะงงค่ะ ว้าว ทำไมเราจบได้เลยอะคะ คืออันนี้เราฟุกจบค่ะ เพราะว่าแบบมันอยู่ที่การสับอะค่ะ อันนี้เราจบเลยนะคะ แต่ถ้าเอาสูตรจริงๆก็อันนี้นะคะ เราเดี๋ยวเราจะตัดบนนี้ออกนะคะ ตรงนี้ ไม่เอานี้นะคะ ไม่เอานี้นะ ไม่เอาตรงนี้ด้วยนะคะ นะคะ อันนี้คือสูตรทั้งหมดนะคะ แต่ตรงสูตรเหลืองบวกเนี่ย ตรงนี้จะมั่นใจกว่า อันนี้สูตรลับค่ะ สูตรลับชั้นดีเลยค่ะ มันไม่ลับหรอกค่ะ แต่มันจะจำง่ายกว่าเยอะเลยนะคะ มันจะ คือถ้ามันจบได้จะโชว์สูตรนี้ให้ดู แต่คือมันจบไม่ได้ค่ะ มันจบก่อนนะคะ อย่างเห็นไหมเต็มลูกเลยค่ะ มันจบก่อน ไม่เป็นไรนะคะ น้อยคนที่จะจบแบบนี้นะคะ และส่วนมากคนคือต้องใช้วิธีในการจบค่ะ วันนี้หมดเวลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะแปะวิธีไว้ใต้คลิปนะคะ